สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟังข่าวสารจากทางช่องของเรายังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และท่านก็ยังจะสามารถได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราก่อนใคร ขอบคุณครับ เตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ใช้เกณฑ์รายได้ครัวเรือน วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานข่าวจากกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในเร็วๆนี้ คลังเตรียมเสนอโครงการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ให้คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจ ฐานราก และสังคม ซึ่งมีนายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานพิจารณาตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี โดยการลงทะเบียนรอบใหม่จะเปิดให้ทั้งกลุ่มคนที่ตกหล่นหรือไม่เคยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนเข้ามาสมัครได้ ขณะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว ก็สามารถเข้าร่วมคัดกรองคุณสมบัติเพื่อรับสิทธิ์ได้เช่นกัน ทั้งนี้คลังจะเสนอให้มีการปรับคุณสมบัติใหม่ให้เหมาะสมและรัดกุมขึ้น เพื่อให้สามารถช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยตัวจริง และปิดช่องทางไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาแอบอ้างรับสิทธิ์ เช่น การปรับเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำจากเดิมกำหนดไว้ไม่เกินคนละ หนึ่งแสน บาทต่อปี ให้ใช้เป็นเกณฑ์รายได้ครัวเรือนแทน ส่วนเกณฑ์รายได้จะเป็นเท่าไหร่ต้องรอการพิจารณาระดับนโยบายอีกครั้ง รวมถึงจะมีการนำสินทรัพย์เข้ามาเป็นเกณฑ์พิจารณาด้วย เช่น ที่ดิน บ้าน หรือสลากออมทรัพย์ต่างๆ ส่วนระยะเวลาการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ จะทันปีนี้หรือไม่ จะต้องให้ฝ่ายนโยบายตัดสินใจเช่นกัน โดยต้องดูความเหมาะสมของสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดประกอบด้วย เพราะอาจทำให้เกิดการรวมตัวกลุ่มคนจำนวนมากในช่วงลงทะเบียนซึ่งเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อได้ ขณะที่มีการปรับปรุงสวัสดิการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย จะมีการนำเสนอพิจารณาอีกครั้งในระยะต่อไป ที่ผ่านมาคลังไม่ได้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมากกว่า สาม ปีแล้ว แต่ก็ได้ทำเรื่องเตรียมพร้อมไว้แต่มาติดปัญหาโควิดเสียก่อน ดังนั้นการลงทะเบียนรอบนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลใหม่ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ได้รับสิทธิ์เหลือประมาณ สิบสามจุดหก ล้านคน แต่เมื่อเปิดใหม่แล้วจะมีผู้เข้ามาเพิ่มหรือลดจะต้องรอดูอีกครั้ง เพราะอาจมีทั้งคนที่มีงานทำมีรายได้เกินเกณฑ์ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ หรืออาจมีคนที่เพิ่งได้รับผลกระทบจากโควิดเข้ามาใหม่ และหลังจากนี้คลังพยายามจะอัปเดตข้อมูลรายได้ผู้ถือบัตรให้ทันสมัยทุกๆปี ทั้งนี้ปัจจุบันผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับประโยชน์ได้แก่ค่าสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ค่าเดินทางโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ส่วนลดค่าน้ำประปา ค่าไฟ นอกจากนี้หากเป็นผู้พิการก็จะได้รับเบี้ยผู้พิการเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือน และล่าสุด ครม.ยังอนุมัติเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มบัตรคนจนเดือนละ สองร้อย บาท นาน หก เดือน จนถึงสิ้นธันวาคมนี้ ดังนั้นจึงจะคาดว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันยังใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องจนถึงสิ้นปี และหากเริ่มใหม่จะต้องรอไปถึงปีหน้า